สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันจันทร์ Monday Night มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปที่เกาโชเซราอิตาลีนะครับ เกมนาโปลีกับปีซ่า คู่นี้จะเล่นกันตีหนึ่งสี่สิบห้า เป็น matchday ที่ สี่ ของนาโปลีและก็ปีซ่านะครับ ก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ ฝากกันไว้ทุกวันทุกคลิป ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะนะครับ เข้ามาสอบถาม เข้ามาแชร์ทัศนะได้เลย ตามหน้าจอเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวมาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ นาโปลีฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับ สามเกมที่ผ่านมาเนี่ยเก็บไปได้ เก้า แต้มเต็มนะครับ ผลงานในกลางสัปดาห์นะครับ บุกไปแพ้แมนซิตี้มา ศูนย์สอง ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ว่าเล่น สิบ คนก็ต้านไม่อยู่นะครับ ส่วนนัดล่าสุดถ้าเล่นใน ฟุตบอลเกาโชเนี่ยก็ผลงานดีครับ บุกไปชนะฟิโอเรนติน่าที่ฟลอเรนซ์เลยนะครับ สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนปีซ่านะครับ ผลงาน สาม เกมที่ลงเล่นในการออกสตาร์ทในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ก็ ชนะแค่เกมเดียวอ่ะสามเกมของปีซ่าไม่ชนะนะครับ เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สอง แพ้สองมีอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ ส่วนคู่นี้เจอกันนะครับ ก็ครั้งล่าสุดก็เมื่อฤดูกาล สองพันเจ็ด เป็นฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับ ก็เป็นนาโปลีที่ผ่านเข้ารอบแล้วก็ชนะปีซ่าไป ปีซ่าเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอกันของสองทีมนี้ถ้าเป็นเกาโชเซอิตาลีโอ้โหต้องย้อนไปทศวรรษ เก้าสิบ แล้วนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นู่นเลยนะครับ ก็เป็นนาโปลีที่ผลงานค่อนข้างดีกว่าชัดเจนอ่ะแต่มาวันนี้ครับทางด้านนาโปลีเองก็คงจะเน้นเต็มที่แน่นอนคอนเต้นัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าแพ้ซิตี้มามันเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตัวที่โดนใบแดงอย่างดิโรเลนโซไม่ไม่มีปัญหากับเกมเกาโชนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดใหญ่นะครับ เกมรุกฮอยลุนนะอองกีซ่าเป็นมิดฟิลด์เล่นกับเดอะบอยขนาบข้างด้วยโปลิตาโนแล้วก็แม็กโทมิเน่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับใช้ทางด้านโรบอตกาส่วนแบ็กสองฝั่งสปินัสโซล่าดิโรเลนโซนะครับแล้วก็ประตูเป็นมิลินโควิดซาวิดนะครับก็มองแล้วเนี่ยก็เหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับ เพราะฉะนั้นเสียแล้วเสียไปในศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คงจะมาเน้นต่อในศึกเกาโชเซราอิตาลีแล้วก็ที่สำคัญเล่นช้ากว่าทีมอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผลการแข่งขันนาโปลีวันนี้ยังไงก็ต้องเดินหน้าเก็บสามแต้มแน่ ผมมองในเรื่องของขุมกำลังชุดนี้นะครับอ่ะฮอยลุนนะเล่นในเกาโชเกมแรกของตัวเองก็ยิงไปแล้ว ทั้งเดอะบรอยแล้วก็แม็กทอมก็ยังผลงานดีต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้เล่นที่เนเปิลในบ้านตัวเองไม่น่าพลาดนะครับ ประตูแรกมาเร็วผมว่าสกอร์จะไหลด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ซื้อใจเกมในบ้านแล้วก็นักเตะประสบการณ์ดีกว่านะครับแล้วรวมไปถึงความสามารถเฉพาะตัวทีมเวิร์กอยู่ที่ฝั่งของนาโปลีทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้นาโปลีจะชนะปีซ่าได้แบบสบายอยู่ที่ว่าจะหยุดอยู่ที่กี่ประตูนะครับสองลูกผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงนะครับ อย่างที่บอกไปถ้าสกอร์แรกมาเร็วจบคมๆนาโปลีน่าจะชนะทางด้านปีซ่าได้ง่ายๆเลยนะครับ คู่นี้นาโปลีไม่น่าพลาดครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ก็มีลงเล่นกันอ่ะคู่ ในค่ำคืนวันจันทร์ฝากไว้ที่มิววอลนะครับช่วงมามิววอลวันนี้ได้เล่นในบ้านก็น่าจะชนะได้แบบสบายๆเช่นกันนะครับค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับเอกมะขาวจีชัดฟันธงถ้าเป็นเกาโชเซราอาอิตาลีชอบนาโปลีนะครับแต่ถ้าเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษชอบไปที่มิววอลนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับพูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันจันทร์ครับที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับ ไปที่ลีกโปรตุเกส สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับโมไรเลนเซ่ ลิสบอนที่ผ่านมาชนะ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดนะครับยิงไปถึง สิบห้า ประตูด้วยกัน ห้า นัดยิงไป สิบห้า ประตูนะครับ เกมรุกฟอร์มของเปโดกอนซาเวสหรือว่าเจ้าโปเต้ยิงไปแล้ว สี่ ลูกกับหลุยส์โซเรสซึ่งเป็นคนละหลุยกับคนละหลุยส์โซเรสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยนะครับแต่ว่าชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็ยิงไป สาม ประตูครับ เพราะฉะนั้น สอง คนนี้เนี่ยกำลังเป็นกำลังหลัก แล้วก็ตัวหวังพึ่งพาได้ ส่วนโมไรเลนเซ่ครับก็เกินคาดการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้เนี่ยชนะถึง สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด คือฟอร์มเนี่ยเท่ากับลิสบอนเลย เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้นะครับ ความหวังแดนบนของโมไรเลนเซ่ฝากไว้ที่กิเยเม่กองหน้าบราซิลที่ตอนนี้ซัดไปแล้ว สี่ ประตู ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงกันเลยทีเดียว เกมเยือนนะครับ แต่ว่าเวลาที่พวกเขาเล่นเกมเยือนในฤดูกาลนี้เนี่ยก็เพิ่งออกไปแพ้ทีมเล็กๆ อย่างกิลวิเซนเต้มา ศูนย์ ประตูต่อ สอง เพราะฉะนั้นเกมในบ้านกับนอกบ้านของโมไรเลนเซ่เนี่ยยังคงดูห่างกันพอสมควร วันนี้เจอกับลิสบอนด้วยก็คงยากครับ เพราะว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยลิสบอนก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโมไรเลนเซ่มา สาม ประตูต่อหนึ่งด้วย เชื่อว่าวันนี้โมไรเลนเซ่เองก็น่าจะกล้าเปิดแลกเปิดลุยเปิดพื้นที่กับสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นคือจุดที่ทำให้ลิสบอนเองไม่น่าจะยากกับการบุกเข้าไปหาพื้นที่ในการยิงประตูวันนี้ครับลิสบอนจะชนะโมไรเลนเซ่ได้แบบสวยๆครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาครับติดตามคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเจอกันทุกวันช่องนี้นะครับกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ใครที่ ติดตามกันอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับคลิปฟุตบอลวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับผมวิเคราะห์ฟันธง ลงคลิปทุกวันละกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับชื่นชอบเหมือนกันก็ดูฟุตบอลกันให้สนุกนะครับคู่ไหนที่วิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วอาจจะไม่ตรงใจโดนใจอะไรยังไงก็ สวนทางกันได้ไม่มีปัญหานะครับได้เลยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะฮะมาที่ค่ำคืนวันจันทร์ครับยี่สิบสองกันยายน แน่นอนว่ากาลาดีกว่าอยู่แล้ว ข้อเสียหายคือกาลาไปโดนแฟรงก์เฟิร์ตอัดมาถึงหนึ่งต่อห้าแต่เกมฟุตบอลเกิดขึ้นได้จริงๆกาลาตาสไลน์นำก่อนนะครับในแชมเปี้ยนลีก ก็ถือว่าเสียหายแต่กลับมาที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกเนี่ยก็ชนะมาสี่เกมรวดก่อนที่จะไปเล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับขณะที่คอนยาสปอร์ในล่าสุดเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วแพ้อัลยาสปอร์มาหนึ่งต่อสองทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็เก็บแต้มได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ เอ่อตัวผู้เล่นดีครับเอ่อชาคีอุกุซันชาคีเป็นผู้รักษาประตูนะครับสำหรับทางด้านของกาลาเนาะเอ่อก็มีพวกอิลไคกุนโดกันเลลอยซานเน่มาโลอิคาดี้โอ้โหเอาสามประสานแค่นี้ก็กินขาดแล้วนะครับ ขณะที่คอนยาซาปอ นะครับโอ้ตัวหลักๆอย่างฮาดีกุนโกดูเจ็บกล้ามเนื้อนะครับอูฟุกอักยอเจ็บน่องสองคนนี้ไม่ได้ลงแน่นอนนะครับตรงกลางวางไอซันดาเอนดาจับคู่กับมาเทนบิยอโลนะครับคอยเป็น playmaker สองคนปั้นเกมอยู่ด้านหลังหน้าเป้าอย่างอินิสบาร์ดี้ที่ยังพอไว้ใจได้อยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่น่ารอดครับบุกมาเยือนด้วยกาลาดีกว่าแบบบานเบอะเลยลุ้นสกอร์ที่สองสกอร์ที่สามของกาลาตาสลายดีกว่าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ